ชุดใหญ่ลงเกือบครบทีมส่องสถิติหลังเกมวอลเลย์บอลหญิงไทยคว่ำฝรั่งเศสขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลก move on กันต่อ preview ก่อนเกมไทยดวลเดือดจีน หนึ่ง มิถุนายน นี้ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเกมการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราในรายการ สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สอง ในเกมที่ สอง ซึ่งผลการแข่งขันที่ออกมาก็น่าจะทำให้แฟนๆวอลเลย์ชาวไทยกันไม่น้อยกับการที่ทัพนักกีฬาของเราโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้แบบสุดมันด้วยสกอร์ สามถึงสอง เซตเรียกได้ว่าได้ลุ้นกันจนเซตสุดท้ายกันเลยทีเดียวและแน่นอนว่าคนที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ของทีมชาติไทยก็คงหนีไม่พ้นผู้เล่น middle block คนสำคัญของทีมอย่างเตยหัตถยาที่สามารถโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องกับการทำแต้มในเกมนี้ไปได้ถึง ยี่สิบ แต้มและเป็น top score ของทีมสองนัดติดเรียกได้ว่าเข้าสู่ร่างทองแบบของจริงและต้องบอกเลยว่าเกมในนัดนี้ไทยเราเกือบที่จะสามารถจบเกมด้วยสกอร์ สามถึงศูนย์ เซตได้แล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าในเซตที่สามทางฝรั่งเศสเขาก็แก้เกมได้ดีส่วนเซตที่สี่ฝรั่งเศสก็ยังใช้รูปแบบการเล่นคล้ายเดิมบวกกับที่นักตบสาวไทยของเราเองก็เริ่มที่จะล้ากันตั้งแต่เซตที่สามแล้วทำให้ไทยแพ้ไปในเซตที่สี่ส่งผลให้ต้องมาลุ้นกันต่อในเซตตัดสินเซตที่ห้า
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเกมการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรา ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ในสนามที่ สอง เกมที่ สอง ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมา ก็น่าจะทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทย ดีใจกันไม่น้อยเลยล่ะครับ กับการที่ทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรา สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้แบบสุดมันด้วยสกอร์ สามต่อสอง เซต เรียกได้ว่าได้ลุ้นกันจนเซตสุดท้ายกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าคนที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ของทีมชาติไทย ก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของผู้เล่น middle block คนสำคัญของทีม อย่างเตยหัตถยา ที่สามารถโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง กับการทำแต้มในเกมนี้ไปได้ถึง ยี่สิบ แต้ม และเป็น top score ของทีม สอง นัดติด เรียกได้ว่าเข้าสู่ร่างทองแบบของจริง และต้องบอกได้เลยว่าในเกมนี้ไทยเราเกือบที่จะสามารถจบเกมด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซตได้แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าในเซตที่ สาม ทางฝรั่งเศสเขาก็แก้เกมมาดีจริงๆ และในเซตที่ สี่ ฝรั่งเศสก็ยังใช้รูปแบบการเล่นคล้ายๆเดิม บวกกับที่นักตบสาวไทยของเราเริ่มที่จะล้าตั้งแต่เซตที่ สาม แล้วทำให้ไทยแพ้ไปในเซตที่ สี่ ส่งผลให้ต้องมาลุ้นกันต่อในเซตตัดสินเซตที่ ห้า ซึ่งในเซตสุดท้ายนี้ ทางด้านของโค้ชยะก็ได้ตัดสินใจส่งทางด้านของเพียวอัชราพรลงมาช่วยทีม และก็ต้องบอกเลยว่าการกลับมาลงสนามในครั้งนี้ของอัชราพรเป็นการกลับมาที่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ กับการช่วยทีมมีความเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น รูปแบบการเล่นก็หลากหลายมากขึ้น คาดเดาได้ยาก แถมยังสามารถดึงความสนใจจากผู้เล่นฝรั่งเศส จนทำให้เพื่อนคนอื่นๆเล่นง่ายมากขึ้นอีกด้วย แม้ในเกมนี้เจ้าตัวจะทำไปได้เพียงแค่ สอง แต้ม แต่ก็ต้องยอมรับว่าเพียวมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากจริงๆในเซตที่ ห้า นี้ โดยถ้าเราสังเกตดีๆในเซตที่ ห้า นี้ ทีมชาติไทยของเราส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงแทบจะทั้งทีมเลย ทั้งบีมพิมพิชยา บูมบีมชัชชุออน เตยหัตถยา แนนพัดดาว และคนที่ลงมาช่วยปิดเกมอย่างเพียวชราพรขาดเพียงแค่เซตเตอร์อย่างชมพู่พรพันธ์ที่มีอาการบาดเจ็บเท่านั้น และจากชัยชนะในครั้งนี้ก็ทำให้ในปัจจุบัน ทีมชาติไทยของเราขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลก จากผลการแข่งขันที่เยอรมันพ่ายให้กับโปแลนด์ไป ศูนย์ต่อสาม เซต แต่เยอรมันแข่งมากกว่าไทยหนึ่งนัด และถึงแม้ว่าชัยชนะจะหอมหวาน หรือไทยอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างในเกมที่เจอกับฝรั่งเศส แต่เราก็ต้อง reset และ move on กันต่อ เพราะไทยเรามีโปรแกรมที่ต้องเจอกับทีมสุดแกร่งอย่างจีน ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หรือก็คือในเย็นวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในเกมนี้เป็นงานยากของไทยจริงๆ แต่ทางด้านของจีนเองก็เพิ่งแพ้ให้กับญี่ปุ่นมา หนึ่งต่อสาม เซต และรูปเกมของญี่ปุ่นก็ดูจะดีกว่าพอสมควร กับการเปิดช่องให้จีนเล่นบริเวณหน้าเน็ตไปเลย แล้วไปเน้นโต้กลับด้วยเกมกลางสนามและหลังสนามทำให้จีนเล่นได้ยากมาก เพราะตบไปเท่าไหร่ญี่ปุ่นก็รับได้หมด ญี่ปุ่นเล่นด้วยความใจเย็นและเน้นชัวร์มากๆ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่พีคที่สุดของจีน เกมนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายของไทยอย่างแน่นอน แต่ก็เชื่อว่านักตบสาวไทยของเราจะสู้ไม่ถอย และโอกาสที่จะชนะได้ก็ยังมีอยู่ จากฟอร์มที่กำลังร้อนแรงของทีมชาติไทย ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะแพ้ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถเก็บเซตจากจีนได้เพียงแค่เซตเดียว เราก็จะการันตีอันดับที่ สิบสอง ของโลกในทันที จากจำนวนนัดที่แข่งเท่ากันกับเยอรมัน ก็ต้องร่วมลุ้นร่วมเชียร์และส่งกำลังใจ ให้กับทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติของเราไปพร้อมกัน ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หรือก็คือในเย็นวันนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย